สวัสดีจ้าสุขุสุคนมื้อนี้มาเจอกับพี่กุ้งอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ พี่กุ้งกะสิมาอัน อาอัปเดต เรื่องหน้านี่ล่ะจ้า ทุกคนคือเก่าพุ่นละอาบน้ำเพิ่งออกมาใหม่ๆได้จากพวกผมเพราะว่ายังบ่ทันนั่นแต่ว่าสิมาฟ้าวเฮ็ด คลิปให้หมู่ๆเห็นซะก่อนก็เลยมาในสภาพนี้เด้อจ้ะขอโทษหลายๆ <laughs> ก็ยังร่าเริงอยู่คือเก่าเนาะจ้าเออ ค่ะ พี่กุ้งสิมาอัปเดตอ่าครีม Eucerin Q สิบ เด้อจ้ะที่ใช้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ใช้ครบมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เด้อค่ะ ก็เลยว่าสิมาอัปเดตว่าใช้แล้วรู้สึกจั่งใด ความรู้สึกของเจ้าของนะค่ะ ปิดประตูแหน่จักหน่อย เสียงหมามันเห่า เนาะจ้ะเนาะ อื้อข่อยร้อนข่อยได้เปิดประตูข่อยถึง ร้อนขนาดเลยมื้อนี้ อืม ค่ะ ใช้มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็รู้สึกดีอยู่จ้ะแต่การที่ใช้ครีมเราต้องใช้เป็นเดือนหรือสองเดือนเนาะจ้ะมันจั่งสิเห็นผลว่าดีหรือบ่ดี แต่พี่กุ้งก็คิดว่ามันใช้ดีอยู่ อันที่สิมาอั่น เว้าแบบว่าอั่นมาทางผ้าโพกผมมื้อนี้หั้นสิเอาหน้าสดๆมาให้เห็น ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับพี่กุ้งเด้อจ้ะ อืม เพราะว่าในเมื่อเราใช้แล้ว มันเป็นจั่งซี้เราก็สิมาบอกต่อให้หมู่ๆว่าจริงหรือบ่จริงค่ะ คันผู้ใดได้ไปเบิ่งคลิปพี่กุ้งเนาะค่ะ ว่าคลิปเก่าพี่กุ้งว่าพี่กุ้งเป็นหยังถึงได้หยุดใช้ครีม Eucerin อัน สี Rose Gold เนาะค่ะ แก้ฝ้า เพราะว่าพี่กุ้ง อัน คิดว่าพี่กุ้งหน้าบางลงเนาะค่ะ พี่กุ้งก็เลยหยุดใช้ไปก่อนก็ถึงได้ซื้อ อันครีม Eucerin Q สิบ น่ะมาลองเบิ่งเนาะจ้ะ บัดนี้เมื่อสองสามมื้อ ผ่านมานี่จ้ะแดดมันร้อนเนาะอยู่อันอังกฤษอยู่อังกฤษเนี่ยจ้ะเจ้าของก็เลยว่าเออเดี๋ยวไปเฮ็ดสวนไปเฮ็ดหยังซะก่อนเนาะ พอไปเฮ็ดแล้วอั่น ไปนอนตากแดดเบิดมื้อนะจ้ะ หน้าบัดนี้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องหน้าข่อยดำขึ้นเนาะ หน้าข่อยมันก็เลยดำขึ้นข่อยก็ทาครีมกันแดดได้สองเที่ยสามเที่ยพู้นเดะ อืม มันดำขึ้น บัดนี้เมื่อคืนนี้ข่อยก็เลยว่าเออหน้ามันดำขึ้นเนาะพู้นเดะเพิ่นว่า เจ้าของก็เลยไปเอาอันครีม Eucerin สี Rose Gold น่ะมาทาแล้วก็นอน ทุเจ้าเบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องข่อยตื่นขึ้นมา หน้าข่อยตอนนี้ข่อยทาแค่อันวิตามิน E oil เด้อจ้ะเพราะว่า เพิ่งทุเจ้าเบิ่งมันเป็นตุ่มขึ้นมาเบิ่งอืม เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งชัดๆ อืม ตุ่มขึ้นมาเต็มหน้าข้อยเลยข้อยก็เลยว่าโอ๊ยตายเป็นสิวเฮ็ดให้หน้าข้อยเป็นสิวเป็นอันเบิ่งตุเจ้าเบิ่งเด้อเออนั่นแหละข้อยถึงได้บอกว่าหน้าข้อยมันบางข้อยต้องหยุดใช้ไปสักพักหนึ่งซะก่อน โอ๊ยข้อยก็เลยว่าบ่น่าเอากลับมาใช้เลยเมื่อคืนนี่อือเจ้าของก็เลยสิได้หยุดใช้ครีม Eucerin Q สิบ นำแล้วก็อันใช้แต่อันวิตามิน E oil กับอันอ่าครีมกันแดดค่ะ จนกว่าอันหน้าพวกอันเม็ดๆนี่มันจะหายไปเจ้าของจั่งสิเอามาใช้ต่ออืมนั่นแหละจ้ะมาอัปเดตให้ให้พ่อแม่พี่น้องให้หมู่ได้เห็นได้ทราบนำบ่แม่นว่าเจ้าของใช้แล้วเออแม่นอยู่พี่ทุกคนติดตามพี่กุ้งเรื่องหน้าเนาะเรื่องฝ้าเนาะจ้ะแต่เรามีความจริงใจให้กันเด้แม่นบ่บ่แม่นว่าเจ้าของใช้ใช้ดีแล้วหมู่ใช้นำเออใช้ดีอยู่แต่พอเจ้าของใช้ไปใช้มามันบ่ดีสำหรับหน้าเจ้าของแล้วยังสิมาดิ้นรนบอกหมู่ว่ามันดีบ่มันดีมันดีมันดีมันบ่แม่นเด้จ้ะทุกคนเออข้อยคุข้อยก็รู้อยู่ว่าหลายๆคนเขาอาจสิเฮ็ดแบบนั้นแต่สำหรับข้อยข้อยมีความจริงใจให้หมู่ๆที่ติดตามข้อยเนาะจ้ะข้อยก็เลยสิมาให้หมู่ๆเห็นว่าครีมที่ข้อยใช้อยู่น่ะข้อยกลับมาใช้อีกแล้วหน้าข้อยมันเป็นตุ่มเป็นสิวขึ้นเป็นนี่นี่นี่จ้าเพราะมันในเมื่อมันเฮาใช้แล้วมันบ่ถูกกันบ่ดีเฮาสิไปดิ้นรนบอกหมู่ว่ามันดีๆอยากเอาแค่ยอดยอดวิวนี่มันบ่แม่นนะจ้ะอือเฮาต้องมีความจริงใจให้หมู่อืมอันใดมันบ่ดีเฮาก็ว่ามันบ่ดีอันใดมันดีคันหมู่ติดตามเฮาใช้นำเฮาแล้วมันดีสำหรับเขาก็โอเคเนาะจ้ะอือมันก็โอเคสำหรับข้อยตอนแรกๆข้อยใช้ไปมันก็ดีเนาะบัดนี้ข้อยก็เลยว่าเออหน้ามันบางตัวนี้เวลาข้อยไปทาครีมตัวอื่นเอ่อข้อยมีอันครีมมีหลายตัวอยู่ข้อยลองใช้เบิ่งเอ้าคือเป็นตุ่มขึ้นมาบัดนี้ข้อยก็เลยว่าเออมันเป็นนำตัวใดข้อยคิดว่าเป็นนำตัวนี้บัดนี้ข้อยก็เลยลองใช้เบิ่งแม่นอีหลีเป็นนำตัวนี้อีหลีนี่จ้ะเบรกดาวน์เลยนี่หน้าเป็นสิวเป็นตุ่มเต็มเลยพี่กุ้งก็สิได้หยุดใช้ไปอีกสักพักใหญ่พู้นแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ก็สิใช้แต่อ่าวิตามิน E oil กับครีมกันแดดเด้อจ้ะแล้วก็มีสบู่ไอ้ตัวสีเหลืองๆเดี๋ยวพี่กุ้งสิมาเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเอ่อว่าพี่กุ้งสิใช้อิหยังหลังจากนี้แล้วมันก็สิมีครีมอีกตัวหนึ่งเขาบอกว่ามัน ใกล้คล้ายๆกับครีม Eucerin เลย พี่กุ้งสิไปซื้อมาลองเบิ่งแต่ว่าพี่กุ้งจะทาให้อันตุ่มพวกนี้หายซะก่อนเด้อจ้ะแล้วก็ครีมอัน Eucerin Q สิบ เด้อจ้ะพี่กุ้งก็สิลองคิดว่าจะหยุดใช้เบิ่งซะก่อน เพราะว่าพี่กุ้งบ่มั่นใจว่ามันเป็นนำ Eucerin Q สิบ หรือว่า Eucerin อ่า Rose Gold แก้ฝ้าแต่พี่กุ้งว่าคิดว่าเป็น Eucerin Rose Gold แก้ฝ้าเด้อจ้ะอืม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกคนที่ติดตามพี่กุ้ง มีความจริงใจให้กันนะจ้า อืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำในเด้อค่ะ อืม อิงแลนด์ก็ตอนนี้ก็หน้าร้อนนะจ๊ะ พี่กุ้งก็สิไปเป่าผม เสร็จแล้วพี่กุ้งก็สิไปช้อปปิ้งซื้อดอกไม้ให้แม่ย่านะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิไปเบิ่งครีมตัวที่ว่าเจ้าของอยากลองใช้เบิ่งนะจ๊ะ แล้วลองแล้วก็สิมาอัปเดตให้หมู่ๆเบิ่งว่ามันดีหรือบ่ดีเนาะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่โดนบ่หลาย เอาแค่หน้าสดมาให้เบิ่งว่ามันเกิดอิหยังขึ้น หลังจากที่พี่กุ้งหยุดใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วกลับมาใช้ใหม่ครีม Eucerin อ่าสี Rose Gold นะคะ มันเฮ็ดให้หน้าพี่กุ้งเกิดสิวแล้วก็เป็นตุ่มขึ้นมาเป็นผื่นขึ้นมาในหน้าเด้อจ้ะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้นะจ้ะบ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ